จังหวัดชัยภูมิเชิญคณะทำงานระดับอำเภอหารือขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติด ในการประชุมติดตามให้คำแนะนำของคณะกรรมการระดับจังหวัด เพื่อให้กิจกรรมโรงเรียนแสงแห่งความหวังเป็นก้าวแรก ของการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยชุมชนอย่างยั่งยืน สืบเนื่องจากที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชัยภูมิได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานติดตามเร่งรัดการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธาน เพื่อตอบสนองต่อการแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติของรัฐบาล วันนี้จึงได้เชิญคณะกรรมการระดับจังหวัด ระดับอำเภอและผู้ปฏิบัติงานภายใต้โครงการป้องกัน ปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดชัยภูมิ ปีงบประมาณพ.ศ. 2568 หรือชัยภูมิโมเดล กิจกรรมโรงเรียนแสงแห่งความหวัง ร่วมหารือเพื่อให้คำแนะนำในการดำเนินงาน ให้เกิดการประสานสอดคล้องตามนโยบายและแผนในทุกระดับ ทั้งในระดับชาติ ระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ตำบล หมู่บ้าน รวมทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานที่เป็นผลสำเร็จหรือ best practice ในแต่ละพื้นที่ รวมทั้งปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานเพื่อให้คณะกรรมการระดับจังหวัดรวบรวมและร่วมแก้ไขปัญหาต่อไป การประชุมมีกำหนด 3 วัน วันละ 5 อำเภอประกอบด้วย ผู้เข้าร่วมประชุมมีนายอำเภอและคณะทำงานระดับอำเภอ อำเภอละ 18 คน กำหนดประชุมระหว่างวันที่ 14 15 กรกฎาคม และวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ผู้แทนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจากอำเภอบำเหน็จณรงค์รายหนึ่งกล่าวว่า กิจกรรมโรงเรียนแสงแห่งความหวังทำให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และสาธารณสุข ที่ทำงานด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดไม่รู้สึกโดดเดี่ยว หรือต่อสู้โดยลำพัง เพราะเป็นการร่วมกันทำงานโดยทีมงานที่เรียกว่าครูสี่หัวใจแห่งขุนเขา ซึ่งมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ปกครอง สาธารณสุข ท้องถิ่น ท้องที่ จึงทำให้มีกำลังใจในการทำงานแก้ไขปัญหายาเสพติดต่อไป รวมทั้งสะท้อนผลสำเร็จว่าครอบครัวคือสิ่งสำคัญ เมื่อไรก็ตามที่ทำให้ผู้ป่วยรู้ว่าเตียงผู้ป่วยคือเตียงที่บ้าน พยาบาลหมอที่แท้จริงคือพ่อแม่และญาติ และทุกคนในสังคมรู้ว่า ทุกคนคือหัวใจของการแก้ไขปัญหายาเสพติด ก็จะทำให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดในวันนี้เกิดความยั่งยืนในอนาคต ด้านนายอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ก็ได้ให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานทุกคน และให้ทำงานแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างหนัก เพื่อทำให้สังคมมีความปลอดภัย และผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติด ท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ด้วยการแจ้งเบาะแสผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดผ่านสายด่วนปปส.หมายเลข 1386 หรือท่าน inbox มาทางเพจ Facebook ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชัยภูมิ สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมหมายเลข 1567 และสายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติหมายเลข 191 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ของศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชัยภูมิครับ วันนี้ผมโทนี่อาทิตย์ตาทองผู้ช่วยป้องกันจังหวัดหัวหน้าศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชัยภูมิ ลาทุกท่านไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ